เอาก็บ่เป็นหยังบ่
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้สโบมาหา มาหาน้องเติ้นพี่น้อง
อิหยัง
มาหาหลานชายสโบสิมาแอบตั้งกล้องไว้ว่าน้องเติ้นออกมาเห็นป้าแล้วสิเป็นแนวใดจักหน่อย จักหน่อยน้องเติ้นออกมาแต่ห้องน้ำสโบสิดักอยู่ในนี่ข้างตู้เย็น
เสียงมันเปิดประตูแค่
บ่ฮู้เพิ่นสิว่าแนวใดเนาะคันเห็นป้ามานี่มาแล้ว
ยัง
ยังบ่ออกมาพี่น้องเอ้ยยังอยู่ในห้องน้ำยังอยู่ในห้องน้ำพี่น้อง
มันเห็นเกิบเจ้าคันบ่ไปเอาเกิบเข้ามา
เสื่องเกิบพี่น้องยันหลานเห็นว่ามาจักหน่อยเนาะ
เอาไปจะมานิดนึง
แอบมาหาแบบบ่ได้บอกบ่รู้โตเลยแต่เก่าเพิ่นอาบน้ำไวๆเลย
เห็นมันออกโหลด
มื้อนี้เพิ่นอาบเฮิงเป็นพิเศษ
ไป
ทำอะไรตั้งนาน
ฮะ
ทำอะไรตั้งนาน
ขี้
งูนุ่งผ้า
แต่ของลูกใคร
แม่นี่แหละ ลูกใครวะแม่ อะไร
เพิ่นจอบอยู่นี่แหละเพิ่นเบิ่ง
มันเห็นลูกกองตั้งอยู่แล้วมันเห็นลูก
เพิ่นเบิ่งนี่แหละ
ลูกก็แม่มันยังเจาะเพิ่นดื้อตกใจอ่ะ หัวใจหายอ่ะ
มา มามาพี่
ไป
มาแอบมาหาอีหนูตอนดึกๆ
โอ้ยคอยหู้แล้วว่าจะมาตอนใด
อ้าวคือหู
เจ้า ก็คอยได้ยินเจ้าเว้ากับแม่คอยเมื่อกี้เด้
บอกตอนไหน
บอกในใจ
อันนั้นลุงบ่
เออ
บอกว่าแนวใด
บ่หูจำบ่ได้ละ
มายืนพี่ดูค่ะ
ลูกไผ่มึง
เบิ่งอ่ะเบิ่งพี่น้อง
ลูกไพ่อันนี้
คือนุ่งผ้าแพรเป็นตะแพงแต่บาดนี้
ไปใส่เสื้อก่อน
เอ้าคือบ่หวัดดีกล่องก่อนสบายดี
สบายดี
เอ
หากว่าอยากถ่ายคลิป
อ
เติ้ลบอกว่าอยากถ่ายคลิปหาหาสจันไหมอ่ะป้าแววมา
อืม
เติ้ลเพิ่งพูดไปเมื่อกี้
กินฮอดป้าวะอยากให้ป้าอยากอันอยากให้ป้ามาถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยอยากเข้าคลิปน้ำป้า
รูปใคร แล้วทำไมต้องแอบ แล้วแม่บอกว่าแม่แล้วเชื่อเหรอ
น่าสิมายืนอยู่วางนี่เนาะ
มันเห็นในกล้อง
บ่มีแนวบางเกาะ
แล้วแม่บอกว่าแม่เติ้ลเชื่อเหรอ
เออน่าจะตั้งกล้องวางนะเนาะ
ไม่เชื่อหรอกเต้นก็ตอนแรกเต้นก็คิดว่าป้าแววไหมหรือว่าใคร หรือว่าหรือว่า หรือว่าใครไม่รู้ ก็คิดอย่างเงี้ย
อ้าว แล้วทำไมต้องแอบส่องส่องอย่างนั้น
เออเดี๋ยวทำไมต้องแอบส่อง
ดูให้แน่ใจไงว่าข้างหน้าใคร
แอบดูว่าหน้าใครนะเหรอ ฮะ ไอ้ที่ส่องส่องนะไม่ได้คิดว่าป้าแววหรอแค่อยากรู้ว่าหน้าใครเหรอ
เออ
แล้วแล้วทำไมต้องตกใจ
แล้วทำไมต้องตกใจ หืม
เจ้าแต่เจ้ามาบอกผมก็เปลี่ยน
ป้าดอาบน้ำจนขาวพี่น้อง หอมห่วยๆออกมา มื้อนี้อาบน้ำเด้ออันโดนเป็นพิเศษ จนหล่อออกมาขาววิ่งวิ่งออกมาเลย อืมหอมอีหลี
สบู่ข่อยหอมจนข่อยอยากเจ็บต้มนะ
สบู่ข่อยก็หอมว่าซะ ยิ้มก็เขียวขาวปิ้งปิ้งเลย
เหลืออีกสอง
ใส่ชาบูเร็ว เป็น
คืออาบน้ำเฮิงแท้หมื่น
บ่ได้เฮิงได้แม่ข่อยอาบก่อน
แม่เจ้าอาบก่อน
ตรงตัวละเอียด
เจ เจ เจ
เฮ็ดหยังบาดนี้
ข่อยเฮ็ดไว้ตอนข่อยเด็กน้อยข่อยข่อยสิอ่าน
อืม
ว่าตอนข่อยอยู่เด็กน้อยข่อยเขียนหยัง
เฮ็ดไว้ตอนเป็นเด็กน้อยตอนนี้ใหญ่ได้เฒ่าแล้วบ่
อืม
มาพี่ มาพี่ แสดงว่าอยากมาถ่ายให้มาถ่ายคลิปอยากมาเข้าคลิปนำเฮาวะเอายับเข้าหา ท่านผู้ชมแหน่ อีหยังเขียนหยังตอนเจ้ายังน้อย โอ้ เฮ็ดยังบ่ได้นี่เฮ็ดวันแม่บ่ บ่
จักละจำบ่ได้ละ
เอ้า คือก็วันแม่แต่ว่านี่จังเขียนบอกฮักแม่ นั่น เอ้อ เจ้าของเป็นผู้ชายคือมาแต้มรูปเป็นผู้หญิง
บ่ฮู้แล้วตอนข่อยอยู่น้อย
สง
ข่อย
สงสัยเจ้าสิเป็นเกย์เป็นกระเทยแล้วนี่จังมาแต้มรูป
บ่ตอนตอนข่อยอยู่อนุบาลน่ะข่อยเขียนคำยังบ่เป็นนี่ ฮัก ไม่ฮักบ่
อืม
ฮัก รักไหม ไม่ไม่ ไม่ รักไม่
รักแม่นั่นแหละนี่เขียนอันนี้สองตัวอยู่แต่นี่มันตัวยาว
โอ้
เตินมาขีดยาวเกินไปที่นี่มีสองตัว
อืม แล้วมันคือมีสระอะ ก่อนคอควาย
มาจากนำเด้อคะแนวนี่ก็ดิไปให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่นี่ ข่อยเขียนตอนข่อยยังหน่อยนี่อ่านออกอยู่บ่พี่น้องว่า อ่านออกอยู่บ่ป้าลุงข่อยเขียน
เอาโทรทัศน์มันโทรทัศน์มันเขามันบ่เป็นหยังดอก
จากเด้บ่เป็นหยังหรอวะ
ไม่เอาเสียงคือ
ภาพปานนั้น
กินข้าวแลงก็ยังเตินนะกินแล้ว
อืม
อืม
ปิดแล้วอย่าไปแกะมันแกะแล้วสีผนังมัน
ยังกินฮอดบ่กินฮอดป้าอยู่
อืม
อย่าให้มาถ่ายคลิปนี่
ตั้งแต่
บอก
มืด
ป้าต้อง ไปแต่เช้าๆเลยนะกลับแต่เช้าเลย ต้องไปเข้างาน
เอาเหตุงานแท้ก็บอก
อืม งาน กลางคืนก็ทำกลางวันก็ทำ กลางคืนก็เฮ็ดกลางวันก็เฮ็ด มีกะกลางคืนกะกลางเว็น งานนี่ ข่อยสิรอดหรือข่อยสิรุ่งข่อยสิรุ่งหรือข่อยสิร่วง ยังบ่ฮู้เลย เขียนยังอ่ะนะตัวหนังสือคือไปแนวนั้น
บ่ข่อยเขียนเล่น
อืม
สมุด สมุดเขียนเล่นข่อย นี่ข่อยมีเกมให้เจ้าเล่น
บอกอัน อันป้าลุงดูได้เงินไปโรงเรียนมื้อละ จักบาทก็
มื้อละ มื้อละสิบห้า
มื้อละสิบห้าบาทได้ซื้อหยังได้สิบห้าบาท
มันก็มีความดีความแตกต่างไปก็คือคันเอาเฮาเฮาสิ เฮาสิ ซื้อหลาย ก็คือ ซื้อตอนเที่ยงซื้อน้ำหวานตอนกินตอนตอนเที่ยงกินข้าว
อืม
ก็เขาก็ขายห้าบาทกับสิบบาท คันคันจ่ายยี่สิบเขา
คุณครูบ่ขายให้นะรึไผขาย
คุณครูน่ะขายขนมแต่แต่คนที่แต่ว่า คนที่เฮ็ดกับข้าวให้เรากับครูน่ะเขาเป็นคนขายน้ำกับขายไส้กรอกไส้กรอกสิบบาท
อืม อืม
สิใส่ซอสหรือบ่ใส่ก็ได้แต่คันใส่ซอสก็สิบบาทคือเก่า
อืม
แล้วก็ขนมก็มีสิบห้าบาทยี่สิบบาท
เอ้า
ห้าบาทแล้วก็สิบบาทบ้าง
คือพอกินซะบาดนี้เงินสิบห้าบาท
เอ้าสิบห้าบาทมันก็มีแล้วแต่ไอติมข้อยบ่มักกินปานใด
แม่นบ่
เพราะว่า ข้อย ที่ข้อยกินขนมที่มันเป็นแบบ ที่เขาแช่ตู้ไว้แต่ว่ามันบ่แม่นไอติมไอติมมันละลายไวแล้วข้อยก็สิไปเล่น ข้อยข้อยบ่อยากกินเลยแต่ว่าข้อยซื้อกินเล่นซื่อซื่อ
อืม อืม
แล้วก็อีกห้าบาทตอนเย็นข้อยก็คัน คือวันคือมื้อนี้นะ
อืม
มื้อนี้
เอาข้อยสิให้เจ้า
ขอบใจเด้อ
แบบไปโรงเรียนเด้อ
อืมแต่ความจริงเขาบ่ได้ขายแพงขนาดนั้นดอก
เอาเห็นยังเอาไปบ่ได้เห็นงาน
อืม
อืม
เอาโลดป้าให้
นี่ข้อยมีเกมให้เจ้าเล่น
ไปโรงเรียนได้มื้อละสิบห้าบาทพี่น้อง
อืม นี่ท่านผู้ชมเคยเล่นอยู่เกม
ไปซื้อขนมไปโรง
เอ็ก โอ นี่ เคยเล่นอยู่
อิหยังเกม เอฟ โอ
ก็คือ ก็สมมุติว่าข้อยได้เป็นคนข้อยได้เป็น O ข้อย
อืม
ก็คือคันเราเฮ็ดได้แบบนี้เขาก็สิต้องขีดแบบนี้ก็คือเราชนะ นี่เดี๋ยวข้อยสิเล่นให้เบิ่ง
ขีดได้ผู้ท่านผู้ชมบ่ได้เห็นนำได้นี่
นี่ แบบนี้
อืม
นี่คันคันเราถูกก็สิเป็นแบบนี้
อืม
แต่คันเราผิดก็สิเป็นแบบนี้ คัน อืม เดี๋ยวเราให้ท่านผู้ชมฟังก่อน นี่คันคันว่า X กับ O มันมารวมกันก็คือผิดก็คือ ผิดไปเลย
อืม
กากบาท
อืม
อืม อ่ะเดี๋ยวข้อยสิสมมุติข้อยเป็นข้อยเป็น O แล้วก็ อันนี้เป็น X อันนี้อันนี้สีเขียว
เอา เอา โอแล้วก็ไปตักน้ำแล้ววะเนาะพี่น้อง
สีเขียวคือ O
อืม
สีน้ำเงินคือ X อ่ะนี่ สมมุติว่าข้อยนะสมมุติว่าอันนี้นะ สมมุติว่าคันข้อยเป็น X ข้อยก็สิใส่ปากกาสีน้ำเงินก็สมมุติตัวเองเป็นหมู่ข้อย นี่
อืม
ข้อยตอบ O ตรงหม้องนี้ อ่า แล้วข้อยก็เป็นหมู่ที่อยู่ที่ที่เล่นกับข้อย หมู่ข้อยก็สิเฮ็ดแบบนี้
เฮ็ดแบบใดบ่เห็นซ้ำน่ะ
นี่ แล้วก็ข้อยแล้วก็กลับมาเป็นโตข้อย ข้อยก็สิเลือก จั่ง จั่งซี้ นี่ แล้วก็ ต่อไปเป็น X
จะอิหยังเนาะพี่น้องเบิ่ง
ก็สิเล่น ต่อไป
เป็นอะไรเกาะ
ต่อไปก็ เฮาคันเฮาได้แบบนี้แล้ว นี่คันเฮาได้แบบนี้แล้วก็คือขีดไปเลย คนไทยนะที่เขาเบิ่งเฮาอยู่เขาน่าสิเคยเล่น
อืม
นี่ เดี๋ยวข้อยสิสมมุติตั้งกล้องไว้ดิ ตั้งกล้องไว้ อ่ะจะเป็น O เจ้าซี เจ้าซี
ป้าเป็นโอก็เติ้นก็เป็นน้ำแต่ว่าสิได้เอาโอไปตักน้ำ
โอนะโอภาษาอังกฤษอันนี้ได้
อันใด
นี่นี่ตัว
โอ้นั่นบ่
เออข่อยก็สิเป็นตัวนี้เจ้าสิเป็นตัวนี้โอเค
อืมนั่นนั่นบ่
โอเค เจ้าเขียนโอมองใดก็ได้เลยในช่องนี้ เราสิเขียนลงมองใดข่อยสิข่อยสิได้เขียนให้
โอ้ยเขียนบ่เป็นดอกโอโอเอเอ
<laughs> บ่ข่อยสิเขียนให้เจ้าเด้ เจ้าสิเขียนโอลงมองใดข่อยสิได้
ตรงกลางเลยโลดแหล้ว
อ่ะ แล้วข่อยก็สิเขียนลงตรง หม้องนี้เจ้าสิเขียนลงตรงหม้องใดอีก
อืม
นี่ต้องเฮ็ดแบบนี้ ถึงสิชนะ
แนวนั้น
อืม
จักนาทีเด้ออ้าวปิดกล้องปิดกล้องมันถึงเลย อย่าพาว
ฮะ
เว้าซะก่อน เอาเว้าดูปิดกล้องนี่เว้าดูค่ะ
ท่านผู้ชมข่อยปิดกล่องแล้วเด้อบ๊ายบาย
ห่วยคือสั่นแท้เอาอีก <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าโบหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ฮะ เพราะว่ายามเช้าป้าโบก็สิต้องไปเฮ็ดงานแล้ว
อืม อืมคือว่าตาเพลงแต่เนาะบาด อ่าโถอัน
บ๊ายบาย
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อว่าแล้วไหม
อย่าลืมกดไลค์กด แชร์
แชร์
ให้ปะให้ป้าโบแหน่เด้อ
กด ซับสไครต์ลกหัวซิงไข่มาใส่ต้มไก่นำแหน่เด้อพี่น้อง <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย